Channel by ส้มส้ม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ส้มๆนะคะ วันนี้ส้มก็มีข่าวดีจะมาบอกนะคะว่าตอนนี้ The Sims 4 นะคะ Backyard Stuff นะคะ ซึ่งเป็น Stuff Pack นะคะ สามารถกดรับได้ฟรีแล้วนะในEA นะคะ นี่ในหน้าก็เข้ามาที่หน้าโปรแกรมทุกคนที่เล่น The Sims มันจะต้องมี EA App อยู่แล้วนะคะ ก็เปิด EA App เข้ามาเลยก็จะเจอกับอันนี้นะคะที่อยู่หน้าแรกเลย Grab a Free Stuff Pack นะคะ ซึ่งเราก็สามารถกดจากตรงนี้ได้เลย หรือถ้าใครหาไม่เจอก็ในช่อง search นะคะ เราก็กด The Sim 4 BACK YARD ก็ได้นะ ลองดูสินี่จะมีขึ้นมาเห็นไหมคะ Backyard Stuff นะคะ ซึ่งก็จะขึ้นว่า 0 0 0.00 บาท หรือว่าฟรีนั่นเองนะคะ เราก็คลิกเข้าไปแล้วเราก็กดดาวน์โหลดไปเลยจ้า กดดาวน์โหลดนะคะ เสร็จแล้วก็โหลดเปิดเปิดเปิดเสร็จนะคะ <laughs> ซึ่งของส้มเนี่ยเร็วเพราะว่าในตัวเครื่องอะมันมีตัวเกมเนี้ยติดตั้งอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า ID หลักส้มอะค่ะ มีแพ็คนี้อยู่แล้วนะคะ อันนี้คือเอามากดให้ดูเฉยๆนะคะ มาแนะนำวิธีนะ เสร็จแล้วเราก็สามารถกด Play เข้าไปเล่นได้เลยนะคะ ใครที่เล่นผ่าน Steam นะคะ ใน Steam ก็แจกฟรีเหมือนกันนะ ก็สามารถเข้าไปรับใน Steam ได้เลยนะคะ นี่อันนี้เขาก็ขึ้นว่าฟรีใช่ไหม 0.00 บาทนะคะ สามารถกดรับได้ก่อนวันที่ 14 เมษาเวลาเที่ยงคืนนะคะ นี่รีบๆไปกดนะเขาให้กันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 14 เมษาใช่ไหมแต่ไม่แน่ใจว่าจะคลาดเคลื่อนกับเวลาไทยไหมนะคะ ก็เอาเป็นว่าแบบรีบไปกดรับก่อนเลยละกันนะคะ ก่อนที่จะหมดเวลาแล้วจะอดนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะคะ ที่เราจะได้ใน Stuff Pack Backyard นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบสีสันเน้นไปที่สีสันสดใสนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้เลยนี่ ก็จะมีลวดลายแล้วก็สีสันสดใสมากๆนะคะ เก้าอี้นี่มี 2 แบบนะคะ แล้วก็เป็นโซฟายาวแล้วก็โต๊ะนะคะ พวกวางต่างๆ นี่แล้วก็เป็นตะไคร้หอม อันนี้เป็นตะไคร้หอมนะคะ อาจจะแบบอยู่ใกล้ๆแล้วอาจจะได้mood อารมณ์เพิ่มด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะคะ แล้วก็ จะมีอันนี้เป็นถาดผสมเครื่องดื่มนี่เราสามารถผสมน้ำมะนาว หรือว่าจะผสมชาเย็นก็ได้เดี๋ยวลองให้มาผสมน้ำมะนาวแล้วก็อันนี้นะคะส้มชอบเป็นพิเศษในภาคนี้มากก็คือเป็นไฟนะคะซึ่งถ้าเป็นตอนกลางคืนนะมันจะสวยมากเพราะมันเป็นไฟนะคะแล้วมันก็จะหมุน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 อย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยนะคะ นี่ ถ้าปิดไฟมันก็น่าจะหยุดหมุนหรือเปล่า อ่ะ ฟึบถ้าปิดก็ ยังไม่หยุดนะ <laughs> โอเคนี่อันนี้ก็จะเป็นไฟเหมือนกันนะคะเป็นตะเกียงแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เดโคนะคะเป็น เถาเครื่องปรุงเนาะพวกซอสเครื่องเทศต่างๆไว้ประดับโต๊ะกินข้าวนะคะอันนี้ก็จะเป็นเทียนพร้อมดอกไม้นะอันนี้คือเอาไว้ประดับโต๊ะนะสวยมากนี่อันนี้คือน้ำมะนาวที่ผสมแล้วนะคะก็จะเป็นแก้วแบบนี้ แล้วก็สามารถมาหยิบดื่มได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นไฟเหมือนกันนะกลางคืน ก็ไม่ใช่อันนี้คือประดับเฉยๆนะคะไม่ใช่ไฟ นี่แล้วก็ดอกไม้นะคะเป็นดอกไม้ใส่โอ่งสวยมากสีสันก็สดใส มีสีให้เลือกเยอะมากสีแป่นๆทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็ถัดมาอันนี้ก็จะเป็น ดอกไม้เหมือนกันดอกไม้แล้วก็กระถางต้นไม้นะคะสีก็จะมีอย่าง มีประมาณนี้เลยนะก็จะออกสีแดงๆแสดๆส้มอิดหน่อยนะคะแล้วก็ถัดมาตรงนี้จะเป็นชั้นที่มีกระถางต้นไม้วางนะคะนี่มีให้เลือกถึง10สีด้วยกันนะคะไว้ประดับอันนี้นะคะเป็นบ้านนกเราสามารถแบบใส่อาหารให้นกก็ได้นะนี่ ฟึบ ใส่แล้วเดี๋ยวจะมีนกมา แล้วก็อันนี้ก็เป็นบ้านนกเหมือนกันแต่อันนี้คืออันเอาไว้ประดับเฉยๆนะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหมอันนี้ก็คือมีนกมาแล้วนะคะนี่ จกกันจิบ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 เลยเราก็ชมนกได้นะ นี่ เป็นการเข้าถึงธรรมชาตินะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นแบบกังสดาลนะคะ ที่เราสามารถเลือกเปลี่ยนโทนเสียงได้นี่ เห็นไหมได้ยินไหม ได้ยินไหม มันจะมีแบบมีเป็นแขวนผนังกับเป็นแขวนเพดานด้วยนะคะเอาไว้แขวนชานบ้านได้ นี่อันนี้ก็จะเป็นไฟติดผนังนะคะสีสันสดใสมากเลยเป็นรูปดอกไม้นะ นี่อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่เอาไว้ด้านนอกนะคะไว้กินข้าวกัน โต๊ะนี้ก็คือจะเอาเก้าอี้วางใส่ได้นะคะ นี่ เห็นไหมอันนี้เนี่ย อันนี้คือที่เป็นไอเทมชูโรงเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวสไลเดอร์นี่เราสามารถใส่สบู่ได้ ใส่สบู่ไปฟึบ นี่ ถ้าเราใส่สบู่แล้วเราก็สไลด์ไปได้นะคะ <laughs> สไลด์แบบ มีท่าทาง อ่ะ เดี๋ยวลองฟึบนี่เป็นไง พอเริ่มใช้เราก็จะมีแบบ ฟึบ โอ้ ก็จะหัวเทียมนิดนึงนะคะ นี่ตัวก็จะติดฟองสบู่ด้วย <laughs> นี่แล้วก็แบบอันนี้ก็สามารถแบบ สไลด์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 เฉยๆอ่ะลองสไลด์เฉยๆ <laughs> เขาจะได้ทักษะออกกำลังกายด้วยนะคะ นี่ ถ้าเกิดว่าแบบใครที่มีทักษะออกกำลังกายสูงๆหน่อยก็อาจจะแบบ ไม่หกคเมนหน้าทิ่มแบบเมื่อกี้นะคะอ่ะอันนี้ลองสไลด์ฟึบ นี่ชอบตรงที่แบบถ้าเป็นหัวฉลามนี่คือจะมีอันนี้ให้ด้วยนะคะ อุโมงค์น้ำอุโมงค์น้ำไหล นี่ไปดูรอดูฟึบ สไลด์มาสไลด์มาเลยอ่ะยังเล่นอันนั้นอยู่ หยุดเล่นอันนี้ก่อนมาเล่นอันนี้บ้าง อยากให้ดูอันนี้ไง นี่อยากให้ดูอันนี้ ตัวดูสิตัวฟองฟอด <laughs> ฟองฟอดเต็มตัวเลย <laughs> อ่ะสไลด์มาสไลด์มาฟืด ก็จะหมดท่านิดนึงนะคะ ลองอดโอยนิดนึงโอ้ยเจ็บแก้มเลยประมาณนี้นะอ่ะลื่นอีกลื่นอีก <laughs> อ่ะโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้น่าจะเป็นวิทยุนะคะ อันนี้เป็นวิทยุใช่ ฟังเพลง เพลงป๊อปแล้วกัน นี่ ได้ยินเสียงการสดานไหม เสียงการสดาน อันนี้เป็นวิทยุจริงๆด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูฟึบ อ่ะกลางคืน นี่ อันนี้คือสวยมาก แต่ว่า อาจจะไม่ได้ดูตอนหมุน แต่พอให้เห็นกันนะคะว่าเป็นยังไง ตัวสไลเดอร์นะคะส้มเอาออกมาวางแค่2อัน เพราะว่าไม่งั้นจะเต็มพื้นที่เราจะมาไล่ดูสีกัน อ่ะ เอาไงดีให้ไม่บัง อ่ะ นี่นะคะ ก็จะมีสีประมาณนี้เลย เขาก็จะเน้นสีสันสดใสนะคะ เป็นตัวกบ เป็นรูปฟองน้ำ อันนี้เป็นฉลามนะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายสี ออกแนวธีมทะเลเลยอ่ะ อันนี้เป็นพรมค่ะ พรมก็จะมีแบบลายให้เลือกเยอะมาก บางทีอันนี้คือแบบ ส้มใช้ ReShade ที่แบบสีมันค่อนข้างสว่างนะคะ มันก็เลยเห็นเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวลองนี่อ่ะ จะได้เห็นแบบสีชัดๆนะคะ หรี่แสงหน่อยนี่ ก็จะเป็นลายตารางลายดอกไม้นะคะ ก็สีสันสดใสคือแพ็คนี้แบบเน้นความ colorful สุดๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบสีสดๆนี่ต้องปลื้มแน่นอนนี่ กบ กบหรือเขียด <laughs> ทรงเหมือนเขียดเลยอะอันนี้คือก็จะมีให้เลือกหลายสีนะคะ แต่ว่าแบบจะเป็นลายกบนั่นแหละ นี่อันนี้ก็จะมีให้เลือกหลายรูปเลย รูปต้นไม้นะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่เป็นหลายสี อันนี้ นี่ก็จะเปลี่ยนเป็นกระถางแล้วก็สีนะคะ เป็นแบบพุ่มโตๆสวยๆ วิทยุอันนี้ก็จะมีสีให้เลือกนะคะ ก็จะมีเป็นสีฟ้าสีชมพูสีแดงแป่นๆนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็โต๊ะนี่นะคะ ก็จะเปลี่ยนสีร่มก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เป็นโต๊ะที่มีร่มด้วยเอาไว้แบบกลางแจ้งนะคะ อันนี้ก็จะมีความใส ซีทูนิดนึงนะ เนี่ยเราก็สามารถเอาเก้าอี้เนี่ยมาวาง จับคู่นะคะ อันนี้คือเขาจะเป็นแบบ ทรงกลมเลยนะ ถ้าวางครบทุกมุมอ่ะเขาจะเป็นทรงกลม แต่ว่าอันนี้คือแบบไม่ได้วางซ้อนกันนะถ้าวาง ครบทุกตัวเนี่ยจะเป็นทรงกลมสวยเลยค่ะ เหมาะกับครอบครัวใหญ่นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะคะ น่าจะหมดเท่านี้นะคะ นี่อันนี้ก็มารีวิวให้ดูกันนะคะสำหรับ Stuff Pack Backyard นะคะ ก็สามารถไปกดรับฟรีกันได้เลยนะคะ ตอนนี้รีบไปกดรับนะก่อนวันที่ 14 เมษายนตอนเที่ยงคืนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ส้มด้วย ใครยังไม่ได้ Subscribe ก็ Subscribe ให้ส้มด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แอบสงสัยว่าอีพุ่มเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้จริงๆหรอ มันดูเป็นต้นไม้ที่เหมือนแบบน่าจะไว้ทำอะไร อีกแหละ เราก็แบบจะจบหรือก็ไม่จบด้วยเลย ต้นกำดอบในกระถางมีอะไร ที่สีน่าเศร้ากว่าต้นกำดอบในกระถางอีกไหม นักวิทยาศาสตร์ถึงกับงงงวยในพฤติกรรมที่พวกมันแสดงออกมา หลังถูกย้ายไปวางในกรงเซรามิกภายในไม่กี่วัน ดอกเหล่านั้นก็ร่วงเลยไม่เติบโตขึ้นมาอีกเลย ก็คือเป็นต้นไม้ประดับเฉยๆโอเค อุ้ยลืม อันนี้คือข้ามอันนี้ไปได้ยังไง อันนี้นี่คือเป็น น้ำพุ ที่มีให้เลือกหลายสีมาก ฟึบนี่มันเป็นน้ำพุนะคะ <laughs> เอาไว้ตกแต่งประดับสวนอันนี้นก เติมไว้แล้วคือเหมือนไม่ค่อยลดเลยเนาะ <laughs> โอเค ขอจบคลิปจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้คือแบบจะจบแต่ก็ไม่จบเนาะ <laughs> โอเคไปแล้วจริงๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ